ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนั้นดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน ก็คงต้องบอกกันให้ชัดๆนะครับ แบบนี้ว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเป็นเกษตรในเรือนของมันเอง โยกหลังชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีโชคลาภมีโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับทั้งที่คุณดีลไว้ก่อนหน้านี้แล้วทั้งที่มันมาแบบเหนือความคาดหมาย นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวเจ้าตัวคือดาวพฤหัสเองโคจรอยู่ในภพการเงิน ดาวเสาร์ทับลัคได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ส่วนดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นเกษตรด้วยตัวของมันเอง ฉะนั้นไปจับตาดูให้ดีในสัปดาห์หน้านี้นั้น ชาวลัคนาธนูมีโอกาสได้เงินนะครับ หรือจะโชคดีในเรื่องของการเงินอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้ววันที่โชคดีจริงๆ คือวันอังคารคือวันจันทร์ที่ 23 วันพุธที่ 25 แล้วก็วันพุธเป็นวันที่ดาวพุธย้ายพอดีด้วยนะครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาธนู แล้วก็วันพฤหัสที่ 26 ศุกร์ที่ 27 เสาร์ที่ 28 ที่ผมเอ่ยมาตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีธนูทั้งสิ้น มีโอกาสจะรับทรัพย์มีโอกาสจะได้เงินจะริเริ่มอะไรก็ตามนะครับมันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำมาซึ่งอินคัมแบบที่คุณเองคาดไม่ถึงมีโอกาสที่จะขยับขยายงานไปในทิศทางที่ดีนะครับและวันที่โชคดีนะครับย้ำไปแล้วก็คือในวันจันทร์ที่23พุธที่25พฤหัสที่26ดีมากๆทีเดียวส่วนวันอังคารที่ซินแสหมิงได้เว้นไว้นั้น จะเป็นวันที่มีเรื่องหงุดหงิดเข้ามานะครับวันอังคารที่24จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดทำให้อารมณ์ไม่ดีหรือคนมาพูดอะไรกวนตีนทำให้คุณหงุดหงิดไม่ค่อยพึงพอใจอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างนั้นแหละ นะครับแต่สุดท้ายตรงนี้ก็คงจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูว่าในสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์แห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆลู่ทางหรือโอกาสที่จะนำมาซึ่งลาภผลเงินทองอย่างมากมายกันเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆแล้วโคจรอยู่ในภพวินาศอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับดาวศุกร์เองก็มีเป็นดาวความรักในตัวของมันเองถือว่าความรักมันกึ่งดีกึ่งเสียครับ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับต้องพยายามพูดจากันดีๆพยายามพูดจาให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าไปพูดจาในแบบที่เรียกว่าหลุดปากหรือไปสรรหาคำส้นตีนอะไรที่ไปพูดให้คู่เขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับส่วนดาวศุกร์ที่ทอแสงอยู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะนั้นก็เป็นเสน่ห์ของชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดอาจจะมีโอกาสได้พบกับรักต่างวัยหรือคนที่มีวัยน้อยกว่ากันหลายปีมาชอบพอมาถูกใจกันก็เป็นไปได้ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วตรงนี้นะครับ ส่วนโทนสีเสื้อที่จะนำมาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จในการติดต่อประสานงานในเรื่องของการเงินหรือการนัดเดทกับหนุ่มๆสาวๆนั้น ก็เป็นโทนสีที่ออกไปทางโทนเขียวครับอ้าวเขียวกูไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวเขียวมันนี่มันแอบอยู่นี่เห็นป่ะเห็นแต่แขนนะฮะออกไปทางเขียวๆโทนนี้ก็ เป็นโทนที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์หน้านี้ในการติดต่อเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองหรือการนัดเดทกับเพศตรงข้าม แล้วก็อีกโทนหนึ่งนะครับจะออกไปทางโทนสีส้มๆแบบนี้ก็ได้นะครับก็ไม่รู้คุณดูเป็นส้มหรือเปล่าแต่ว่าเสื้อตัวนี้สีมันออกไปทางสีส้มๆนะครับ ก็เป็นสีที่จะนำมาซึ่งโชคดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูอีกเช่นกันขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล